ดูดวงชาวราศีพฤษภ กี่ล้านชาติดวงนี้ก็ได้ดี นะครับผม กี่ภพกี่ชาติด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดูดวงในวันที่ห้า นะครับถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับ ในโชคชะตานะครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี ท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะผมด้วยบุญกุศลวาสนาในโชคชะตาในดวงนี้เป็นยังไงตั้งแต่วันที่ห้า นะผมในโชคชะตาวันที่ห้าอาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง นะผมตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างส่องแสงมามันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวแห่งดวงชะตาเปิด นะผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะผมแล้วก็ย้ำดวงชะตากันไปนะ นะผมเพราะฉะนั้นฟ้าผ่าลงมาในช่วงชะตาวันที่หก เจ็ด แปดปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า นะเป็นไปตามแบบแผนอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็น ปัญหาต่างๆรักสามเศร้าเกิดขึ้นไหมมีนะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไปชี้ถ้าท่านแอบตกหลุมรักใครอยู่ นะผมอาจจะมีมือมือที่สองมือที่สามเข้ามาตัดหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอาจจะต้องชิงบอกรักเขาก่อนนะผมก่อนที่คนอื่นจะเข้ามาแย่งเรา ด้วยบุญกุศลวาสนาถ้าถามเรื่องการงานการเงินดวงนี้ไม่เป็นสองรองใครในเดือนมีนานี้ พระราชาแห่งถ้วยจะมีโอกาสทองบุญกุศลวาสนา มีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มให้วางแบบแผนมองการไกล นะผมมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้ามองไปให้สุดขอบฟ้าแล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหรือมีเกณฑ์ชะตาโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีเงินทองไหลมาเทมานะผมดวงชะตานี้ ไม่มีทางจน นะผมเพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าถือเหรียญ จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาในเดือนมีนานี้จะได้รับข่าวดี นะผมแต่บ่งบอกได้ว่าไพ่บ่งบอกนะว่าท่านจะได้รับเหรียญทองก็แปลว่าอาจจะมีโชคลาภธุรกิจการงานการเงินนำพามาให้ นะผมในเดือนมีนาอาจจะได้ขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ แล้วท่านถามว่าพระราชาแห่งเหรียญตกตำแหน่งอะไรหมอซัน ก็ผู้จัดการไงครับผู้จัดการใหญ่ ประธานบริษัทเขายกบริษัทให้ท่าน นะผมเขายกให้ท่านเลย บริษัทใหญ่ พระราชาแห่งเหรียญบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาเขายกให้กับท่านแล้วเอาไปเลย ผมยกให้กับคุณบริษัทนะคุณเคยเจอหรือไม่ นะประธานบริษัทยกบริษัทให้เอาไปบริหารนะท่าน นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้มีนานี้จัดหนักจัดเต็ม นะด้วยบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งบุญกุศล นะแกะสลักประดิษฐ์ประดอย โอ้โห ดวงขนาดนี้บอกได้เลยว่าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาได้ประดิษฐ์ประดอย ประดิษฐ์ประดอยนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้จะรับทรัพย์ นะผมตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้า จัดหนักจัดเต็มร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะผมรอคอยเลยนะครับเจ้านายจะเดินมาแล้วผู้จัดการใหญ่จะเดินมาแล้ว บอกท่านเอ้ยเลื่อนขั้นนะท่าน รับซองได้เลย <laughs> ไม่ใช่รับซอง <laughs> รับซองโดนไล่ออกไม่ใช่ครับผมก็คือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นการ์ดสวยๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรับซองไม่ใช่รับซอง เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ เทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำข้ามขัน ศัตรูบริวารที่อยู่รอบกายที่กลั่นแกล้งมาตลอดกี่สิบปี นะผมสิ่งเหล่านี้จะได้มาลายหายไปสิ้นเพราะว่าเราจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะมีโอกาสทองมีโอกาสเป็นได้เป็นไปได้ด้วยดีเป็นไปได้ด้วยสูงเป็นได้ได้ได้ด้วยสูงมากขออนุญาต นะผมต้องกินน้ำแล้วนะนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาขออนุญาตเสียงหมอสันนิดนึงนะ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านทำจงทำจิตใจให้ท่าน สบายสบายนะครับจิตใจที่อ่อนโยนนะครับเราเป็นนางฟ้าเราเป็นเทวดา จิตใจที่เมตตากับผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่ว่าแฝงไปด้วย เราเรียกเขี้ยวเขี้ยวเล็บ แล้วเวลาคนทำงานร่วมกันนะมันต้องมีเขี้ยวเล็บด้วยนะ พร้อมที่จะไฟกัน นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับในที่ทำงานมันก็ต้องมีกันบ้าง นะผมประจบประแจงเก่งกันเหลือเกิน นะผมเพราะฉะนั้นท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพก็เข้ามาสิครับผมก็แพ้ใครที่ไหนล่ะเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลพยบายประจบประแจงผมก็ไม่แพ้ใคร เรื่องประจบเจ้านายผมก็ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นดวงแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้ นะครับผมอยู่ให้เป็นการที่ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเป็นเรื่องปกติแต่ระวัง อดโทษไว้ก่อน ก็คือเจ้ากรรมนายเวรมันเข้ามาจ่อท่านอยู่ นะครับผมก็เจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามาจ่อท่านอยู่ เพราะฉะนั้นสองเหรียญโอกาสทองด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทอง นะครับผมปู่ฤาษีหมอซันเปรียบกับใคร อันนี้ครับเจ้าของบริษัทนะครับ ประธานครับ ผู้จัดการใหญ่ครับปู่ฤาษีครับเป็นทอพุทธเท่าไงครับผมส่องแสงตะเกียงทองแล้วจะเลือกใครดีนะ เลือกราศีนี้ละกัน <laughs> ราศีพฤษภ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคนะครับตั้งแต่ดวงชะตานี้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีเกณฑ์ชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมชะตาชีวิตกำลังจะรับทรัพย์ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนานะครับผมในโชคชะตายังตกตำแหน่งโอ้โหแปดถ้วย นะครับบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนากำลังจะมาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะผมจะได้รับทรัพย์รวยโชคออกเดินทางเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะผมตำแหน่งเจ้าของสาขา นะครับผมคองโกนะเลื่อนไปอยู่คองโกไม่เอานะ บอกเจ้านายบอกไปเดินทางไปคองโกไปเป็นผู้จัดการใหญ่ ผมไม่ไป อะไรไปดิ ไปไหนไปคองโกโอ้โหให้ผมไปเป็นกอริลลาอยู่ในป่า ผมไม่รู้เหมือนกันความเจริญนะผมแต่ว่าดูหนังเยอะ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเป็นเรื่องปกตินะครับ ใครๆก็มีเล่ห์เหลี่ยมแหละนะผมถ้าโลกนี้ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมันอยู่ไม่ได้ นะผมนะผมการประจบประแจงเป็นเรื่องปกติในโชคชะตาเรื่องการเลื่อนตำแหน่งเป็นเรื่องปกติในโชคชะตาการที่ท่านจะได้ดีมันก็ต้องมีการชิงไหวชิงพริบ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาก่อนที่ท่านจะได้ดีต้องโดนจัดหนักก่อนมีดปักเต็มหลัง นะครับกว่าจะได้ดีกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะแช่มชื่นนะครับนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเลยปัญหาต่างๆที่มันเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันได้เจอตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะฉะนั้นท่านนั่นแหละหมอซันขอทำนายว่าท่านนั่นแหละคือผู้ถูกเลือกสองถ้วยเกิดขึ้น ในโชคชะตา นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคก็ถึงเวลาดวงชะตาที่ดีวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี้ขอทำนายว่าดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ระยะอันการใกล้เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจดำรงตนให้มั่นอยู่ในศีลธรรมและเทวดาจะคุ้มครองท่านครับสวัสดีครับ